อ๋อ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน <laughs> อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:30 ตี 5:30ครับ อยู่ที่ตลาดนิคมบ้านกวด ตอนนี้มาซื้อของฮะ ไปกลับบ้านกัน ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศยามเช้าครับเข้ามาตลาดกันเต็มเลย เราขับเคลื่อนด้วยกาแฟครับทุกคน นี่แหละกาแฟชง คมๆ เช้าจนพระเดินบิณฑบาตแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปไม่ทันพระแล้วเนี่ยไปทุกคน อยู่ที่ นิคมบ้านกวด ตลาดนิคมครับตลาดชดนาตะการ บรรยากาศยามเช้าตอนเดี๋ยวนี้ก็ ตี 5:30ก็ ไฟฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ เริ่มแจ้งแล้ว เฮ้ยใครมาพับกระจกรถผมปะ ว่าอันตรายด้วยนี่เป็นมอเตอร์นะครับ ว่าไม่ออกอีก ติดได้จ้ะ กลับบ้านครับเอาของไปขายตอนนี้เป็นเวลาตี 5:33ครับ วันนี้วันที่ 6ของมาครบแล้วไป เป็นตลาดสดนะครับยามเช้าตอนเช้าผมก็จะมาซื้อของนี่ทุกเช้าแหละทุกคน เพราะที่บ้านผมก็เปิดร้านขายของชำเนาะ มาซื้อแบบว่าของสดพี่น้องไม่ว่าจะเป็นหมูไก่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็มาซื้อนี่แหละมาตั้งแต่ตี 3พี่น้องกว่าจะซื้อของเสร็จก็ ประมาณตี 4:30ตี 5ประมาณนี้ครับ แต่ช่วงนี้แถวบ้านผมเขาปิดหน้ายางแล้วก็โรงเรียนปิดเทอมด้วยเนาะมันก็เริ่มขายของยากนะครับ โอ้ฟ้าสว่างแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟเลี้ยวจะรีบไปไหนเนี่ยฮะ <laughs> ก็จากนิคมไปบ้านผมก็ห่างอยู่ประมาณ10โลครับ13โลประมาณนี้แหละ สักอย่าง ไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรถพ่วงพักนะครับเวลาเขาเดินทางหรือว่าข้ามฝั่งเนี่ยเขาจะมาจอดนอนฝั่งนี้กัน สาธุหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลครับ บ้านกรวด เก็บบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนได้ดูครับ ผมสั่งอันนั้นมาแล้วนะที่เหน็บหัว เหน็บศีรษะนะครับที่แบบว่าเหมือนกล้องโกโปรที่เอาไว้บนหัวแบบนี้ ทุกคน สั่งมาแล้ว ผมสั่งมาใน Lazada เดี๋ยวนี้ฟ้าสว่างไวครับ ตีห้า ตีห้าครึ่งนี่ฟ้าสว่างแล้วทุกคน เขาบอกว่าฝนจะตกนะแต่ที่อื่นตกนะครับแต่บ้านผมไม่ตกเลยอะ โหร้อนจัดเลยครับตอนกลางวันนี้ไม่ต้องสืบเลย ถ้าหน้าหนาวในแถวนี้หมอกนี่จะเต็มเลยนะครับผม หมอกเต็มมากเลยแถวนี้ ฝั่งนี้อู้กองลูกรังหัวหน้าจุโรย ใครสนใจลูกรังก็สามารถติดต่อหัวหน้าจุโรยหรือว่า เรื่องแสงเคหกิจได้ครับ ไปถมทางหรือว่าถมอะไร นอนน้อยแต่นอนนะเขาจะว่าอย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ บักแซม ขนาดตอนบรรยากาศยามเช้านะทุกคนอากาศนี่แบบอบอ้าวมากผมเดินตลาดนี่เสื้อผมเปียกหมดแล้วเนื่องจากว่าเหงื่อมันออก ร้อนแบบอบยังไงไม่รู้พูดไม่ถูกนะทุกคน ร้อนแบบอบอ้าว เนี่ยถ้าใครไม่เคยมานะครับโปรดระวังไว้ดีๆนะ ขึ้นโนนมาปุ๊บเราไม่เห็นวงเวียนนะครับผมจะบอกเลยว่าวงเวียนอยู่ข้างหน้านี่นะตรงไฟกระพริบไปแหละ แบบว่าคนต่างที่ต่างถิ่นมานะครับบางทีไม่รู้เนาะบางทีเตลิดไปก็มีนะทุกคน ผมกลับมาจากตลาดบางทีผมเห็นรถจอดอยู่ข้างล่างมันอะ เตลิดลงนี่แหละทุกคนอันนี้เขาทำหลายรอบแล้วนะไอตัวกั้นเนี่ย บางทีลงไปนู่นแหละ แบบว่าเขาไม่รู้เนาะ แบบว่ามาเที่ยว ช่องจอมคนต่างที่ไม่รู้ครับบางที จังหวะเส้นเนี้ย มันยาวด้วยแล้วก็จังหวะขับมาเร็วๆครับบางทีขึ้นโนนมาปุ๊บก็จะเอ๋เลยบางทีมันก็ ตั้งตัวไม่ทันนะทุกคน พลาดกันเยอะครับตรงนี้ ขนาดผมมาแรกๆผมมาอยู่แรกๆผมเกือบเตลิดเลยครับ เราไม่รู้เนาะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับคนต่างที่เหมือนกัน เตลิดลงครับเตลิดไปนี่เป็นสระน้ำเลยนะ <laughs> แหมตรงถังแดงๆขาวแดงเห็นไหม บางคันนี่เตลิดลงไปนู่นเลยครับ สระน้ำนะครับเตลิดไปอ่ะ เนี่ย เตลิดหลายคันแล้วครับ บางทีไฟตรงนี้ก็ติดไม่ติดนะบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติดถ้าไม่ติดนี่มืดหมดเลยนะครับตรงเนี้ยตรงสามแยกอ่ะ เตลิดลงนี่อู้ ไม่ต่ำกว่า 6-7 คันนะครับประมาณนั้น โอ้เสียงเทอร์โบไหม <laughs> สุดจัดเลยเสียงเทอร์โบรถเอ็กดัมซิ่งเอ้ยไม่ใช่รถที่เด็ดเมืองไทย บางทีบางวันผมมาคนเดียวนะทุกคน บางทีผมกลับมันแบบ เซ็งๆหรือว่า อาการแบบง่วงนอนผมก็เปิดเพลงฟังลั่นรถเลย แก้ง่วงนอนได้นะครับ <coughs> บรรยากาศยามเช้า นะตอนนี้ก็ ตี 5:40แล้ว มาถึงสาย6ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านสาย6นะครับสาย6ใต้นะครับ เราก็จะแยกตรงแยกข้างหน้านี่แหละ บ้านเราอยู่สาย12นะทุกคน มันไปได้หลายทางนะครับมาเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นทางหลังนะ มันจะมีเส้นกลางแล้วก็เส้นหลังโรงพักบ้านกรวดนะครับไปได้หลายทาง ถ้าเมื่อกี้ถ้าเราไม่เลี้ยวมาถ้าเราตรงไปนี่ก็จะไป ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับบ่อนคาสิโน ฝั่งเพื่อนบ้าน สามารถ สมัยแต่ก่อนนี่เขาเล่าให้ฟังว่า คนต่างจังหวัดก็สามารถข้ามได้นะครับเขาจะไปดูแบบบ่อนคาสิโนอะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้คนต่างจังหวัดเข้าแล้วครับพี่น้องเขาให้แต่ คนที่อยู่ในอำเภอบ้านกรวดเท่านั้นนะครับให้เข้า <coughs> ปึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ เป็นสะพานนะครับทุกคนตรงนี้เราก็ต้องออกขวานะครับทุกคนเนื่องจากว่า ซ้ายนี่หลุมเยอะ <laughs> ฝั่งซ้ายนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะรถไข่เตี้ยๆนี่โอ้ยระวังนะครับ อุ้ยใครมาเดินอยู่นี่ล่ะ นี่ถ้ามาตอนกลางคืนนี่เปี่ยวมากนะครับเส้นนี้นะครับถ้าคนไม่เคยมานี่ผมแนะนำอย่ามานะ ไม่งั้นกลัวแน่นอน เพราะสองฝั่งนี่มีแต่ สวนยางครับ มีแต่สวนยางทั้งนั้น ถึงสายโทแปด อู้บานฝรั่งสวยมากเลย ขอโทษครับ <laughs> มันห้ามไม่ได้จริงๆ เวลาแซงนี่ต้องระวังนะครับโนนเยอะ เราต้องตัดสินใจแบบให้ขาดครับแซงก็แซงเลย ถ้าเงื้องักนี่บางทีมันก้ำกึ่งนี่ไม่ได้นะฮะนี่ พูดมันเก่งอะเอ็กเองอะ <laughs> หาบ่นคนเดียวอะ <laughs> เหมือนมันเก่งมากอะ แต่ว่าอย่างงี้ทีเนาะ เฮ้ยอีกะ อุ้ย360หล่อแท้ หล่อเกิน ตอนนี้ถึงสาย10ไปแล้วครับพี่น้อง เราจะถึงบ้านไหม อ่ะโอเคครับมาให้ชมบรรยากาศประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะผมไปถึงบ้านผมต้องรีบเอาของลงแล้วก็เลี้ยงของนะครับจะไม่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเลย ตอนเช้านะครับ <coughs> นะ ข้างหน้านู้นแหละจะเป็นหมู่บ้านผมนะครับ นู้นแหละ อ่ะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ